จ้ำม่ำมากเลยเหมือนสิงโตเลยเนี่ย
นี่ข้าวตอกเจอเจอเจอพี่น้องแล้ว อันนี้ลูกพี่ลูกน้อง ข้าวหอมกับข้าวขาว
ข้าวหอมกับข้าวขาวนี่คือน้องน้องข้าวจี่นะคะ
น้องกะจีน้องกะจี
อืม ข้าวจี่ยังมาไม่ถึง
อันนั้นจะเป็นน้องสุดท้องข้าวขาว ไปเล็มขนมาขนยังไม่ยาว
โอ้ของหนูขนยาวมาก
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกือบ
แต่ว่าเอ็มไม่มี
เล่น
เธอลูกข้าวปั้น
ใครใครเกิดก่อนเนี่ยข้าวตอกกับพวกนี้
อ่าสองตัวนี้เกิดก่อนข้าวตอก
อ๋อเกิดก่อนข้าวตอกใช่ไหม
เกิดก่อนเดือนหนึ่งค่ะ
ไอ้นี่น้องนะหลงน้องนะน้องตัวใหญ่กว่านะ
ต่อพี่เขานะ
โอ้ยทำอย่างก็รู้จักกันนานเลยเนาะ โอ้โห
ดีใจดีใจ
เออเหี้ย ทำอย่างก็รู้จักกันนานเลย เอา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 
เออเหมือนกันของหนูก็หูหาย
หูหายว่าตื่นเต้นว่าดีใจแล้ว
ข้าวจี่ยังไม่มาเลยอ่ะมายังไม่ถึงเลยค่ะ
ทีน่าจะไม่ถึง
เอ้
เออ
ย
เอ๊ะอย่า
เย็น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  เย็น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 
เขาอยากแน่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 
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ดูดีใจกันใหญ่เลยพี่น้องเจอกัน
ข้าวหอมเนี่ยจะเป็นที่ตื่นเต้นนิดนึง เจอที่ใหม่ๆ
มาแล้วค่ะพี่ๆรวมตัวกันแล้วนะครับทุกคนครับ อันนี้พี่แผนนี่พี่แผนพี่เลี้ยงพี่ขุนพี่ขุนพี่กี่ เออดูดูอาต้นข้าว ดูอาต้นข้าวเจอสาวเฮ้ยเฮ้ย ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เฮ้ย <laughs> มาลุ้มมาตุ่มเลยนะพี่นางเอ้ย นู่นนู่นนู่นนะต้นข้าวครับ อืม มาแล้ว ต้นข้าวมาแล้ว ตอกเล่นน้ำแล้ว ดูต่อกับพี่จี ไปพี่ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องหน้าต้นเขาหน้าต้นเขา ดูดูดูตอกเล่น ดูดูตอก ตอก เออชอบเล่นไซส์ใหญ่ไม่เล่นไซส์เล็ก เอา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 
มาหนีไม่ทันเลยอ่ะ
ดูดูเขาตอกนะครับ
เล่นกันนะต้นข้าว
ดูตอกเล่นนะกับน้าต้นข้าวแบบเล่นไซส์ใหญ่เลยอะ ตอกเหมือนรู้จักกันมาสิบปีเลยเนาะ เออบักหลาบักหลาล้างสั้นละบักหลาล้างสั้นละเหมือนพ่อเลย ดูคุณก็ตอกนะ ไม่ยอมฉี่อ่ะ ฮะ ดูเขาตอกเล่นกับน้าต้นข้าวนะพี่พี่ ฮึบเนี่ยโดดคักบ่ มาได้ละมาได้ละ เอาหลานซะละ ลงสาครั้งแรกของเขาตอกนะพี่พี่ เฮ้ยเฮ้ยเป็นเลยอะ แบบว่าเป็นจะปีนหนี
ลูกใครลูกใคร ป๊าป้ามันว่ายน้ำไม่เป็นแต่ลูกมันว่ายเป็น
<laughs> ป๊าป๊าว่ายน้ำไม่เป็นนะพี่พี่ อันนี้พี่ขุนแผนกับพี่เขาจี แล้วรอพวกน้าต้นข้าวกำลังมาครับ ว่ายเป็นเลยครั้งแรกมันก็ว่ายเป็นเลย ว่ายหนีไง <laughs> ว่ายหนีไม่ได้ว่ายเข้า ข้าวหอมข้าวขาวลงแล้วนะครับนี่อาต้นข้าว โอ้ หน้าต้นเขากับเวลนตามขอบซับไป เอ๊ะบักตอกบักตอก ไปตอก อ่ะเขาจีว่ายเป็นแล้วนะ
เกาะคน <laughs> เกาะแล้ว
มันเมียแล้วมันเมีย
เหนื่อยแล้วหาที่เกาะแล้ว
เอาลงแล้วนะครับพี่พี่
ออกไปฝั่งโน้นตรงไหน